สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ถุงเงินพารวยจะพาไปเบิ่งแนวทางของสูตรบนตลอดชีพเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็จะพาเบิ่งวิธีไหว้เจ้าที่กลางบ้านนำเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ถุงเงินจะพาไหว้เจ้าที่กลางบ้าน และวิธีไหว้และวิธีพูดเนาะค่ะ กะถุงเงินพารวยก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดคำเว้าขึ้นมาแบบใดเนาะค่ะ เพราะว่าถุงเงินพารวยก็บ่ได้เก่งในช่องทางโซเชียลปานใดเนาะค่ะ กะจะพาเว้าตาม แต่ถ้าผู้ใดอยากเว้านำกะลองหยุดคลิปแล้วกะจดก็ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถุงเงินพารวยได้ให้ลูกดวงของถุงเงินพารวยไหว้เจ้าที่กลางบ้านแบบนี้หลายคนเนาะค่ะ ตรงนี้คือไหว้เจ้าที่กลางบ้านเนาะค่ะ บ่เกี่ยวกับไหว้เปิดรับบารมีนะคะ เปิดรับบารมีต้องไหว้อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ แต่ตัวนี้เปิดไหว้เจ้าที่ในบ้านเฮาเนาะค่ะ บางคนอาจจะบ่เคยไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ ถุงเงินพารวยจะพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้จะมีถึงตัวเลขสูตรบนตลอดชีพ แล้วก็ไหว้เจ้าที่กลางบ้านเนาะค่ะ เอาค่ะ ไปรับชมรับฟังเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากไหว้เจ้าที่กลางบ้าน อยากมีโชคมีลาภ อยากมีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตในครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยจะเฮ็ดแบบนี้ประจำเนาะค่ะ ก็คือใส่เทียนขาวหนึ่งเล่มเนาะค่ะ ไข่ต้ม ข้าวสวยหนึ่งถ้วย น้ำหนึ่งแก้วเนาะค่ะ ธูปเจ็ดดอก หันหน้าเข้าไปในบ้านเนาะค่ะเนาะ หันหน้าเข้าในบ้านเนาะค่ะ นี่สิ่งที่เตรียมเนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยอยากจะให้ FC แฟนช่องถุงเงินพารวยได้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ สิ่งที่เตรียมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถุงเงินพารวยกะจะไหว้ จะพาเว้าเนาะค่ะ จะพาเว้า อยากให้ FC ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ที่ผู้ใดติดขัดเรื่องการเงินเนาะค่ะ เขาเรียกว่าชุดนี้เป็นชุดไหว้เจ้าที่กลางบ้านเนาะค่ะ มีธูปเจ็ดดอก เทียนขาวหนึ่งเล่มนะคะ ปักบนไข่ ข้าวสวยคลุกน้ำตาลนะคะ น้ำหนึ่งแก้วเนาะค่ะ นี่คือถุงเงินเฮ็ดแบบนี้ประจำเนาะค่ะเนาะ เดือนละหนึ่งครั้ง ถ้าทุกผู้ใดอยากไหว้ผลไม้ ก็เอาผลไม้สามอย่างหรือห้าอย่างไหว้ก็ได้เนาะค่ะ แต่มื้อนี้ถุงเงินพารวยใส่ข้าวสวยหนึ่งถ้วย น้ำตาลคลุกเนาะค่ะ แล้วก็ไข่ขาวคือไข่ต้มเนาะค่ะเนาะ ธูปเจ็ดดอกต้องเป็นเทียนขาวเท่านั้นเนาะค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวถุงเงินพารวยจะพาไหว้เนาะค่ะเนาะ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Iti sugato arahaṃ buddho, namo buddhāya. Paṭhavī คงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง เจ้าที่เทวดานัง ปิยสุตวา มหาลาโภ ประสิทธิลาภา ปสันนจิตตา สีทาโสถิ ภวันตุเม Tassā kesī sato yathā คงคา โสตัง ปวัตตันติ มาละเสนา ปฏิฐาตุง อาสักโกนโต ปลายิงสุ ปริมาณานุภาเวนะ มาละเสนา ปราชิตา ทิโสทิสัง ปลายินติ วิทังเสนติ อเสสโต กล่าวขอบารมีกับเจ้าที่ ขอบารมีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน ข้าพเจ้าชื่อ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเอง ขอจุดธูปเพื่อสักการะเจ้าที่ ที่ปกปักรักษาในเขตบริเวณบ้านเลขที่ เอ่ยบ้านเลขที่ หมู่บ้านของตัวเอง ขอให้ข้าพเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้าน เจ้าเรือน โปรดจงเปิดทางทรัพย์ ให้หลั่งไหลมาในบ้านหลังนี้ไม่ขาดสาย ให้เป็นบ้านที่มั่งมีศรีสุข ทรัพย์ใดที่คนในบ้านปรารถนาขอให้เกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใด กิจการงานทำที่กำลังทำอยู่ขอให้สำเร็จด้วยดี มีความก้าวหน้า สุขภาพของข้าพเจ้าและคนในครอบครัวแข็งแรงสมบูรณ์ ให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่แล้วรวย อยู่แล้วดี อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วมีความเจริญ จากวินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ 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 หลังจากนั้นนำน้ำไปกรวดแล้วว่าดังนี้ พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย ขอองค์พระแม่จงมาเป็นทิพยาน ในการสวดมนต์ ในการสร้างกุศลของข้าพเจ้าด้วยทานศีลภาวนา และกุศลกรรมต่างๆ ที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาดีแล้ว จงสำเร็จแก่พระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง เทวดาทั้งหลายที่อยู่ ณ บริเวณนี้ บ้านหลังนี้ ขอท่านจงอนุโมทนา และมีส่วนร่วมในการกุศลนี้ด้วยเถิด จากนั้นให้นำข้าวไปโรยน้ำ โดยการใช้ใบตองเป็นการลอยน้ำและให้อาหารแก่สัตว์ หรือการเลี้ยงสัตว์เป็นทานบารมี สามารถเอาโรยให้นกหรือให้สัตว์พเนจรกินได้ จากหลวงพ่อปู่ฤาษีลิงดำ คลิปนี้ถุงเงินพารวยกะอยากเอาบทแบบนี้มาให้ FC เนาะค่ะเนาะ เพื่อจะได้ทำตามเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าถุงเงินพารวยทำเดือนละครั้งเนาะค่ะ ลองทำเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพร้อมเลยเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางเป็นตัวเลขแนวทางของสูตรบนตลอดชีพเนาะค่ะ เป็นเลขสูตรบนตลอดชีพเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งแนวทางตัวเลขเลยเนาะค่ะเนาะ ได้เบิ่งที่ถุงเงินพารวยพาไหว้เจ้าที่กลางบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เหตุผลที่ทำไมถุงเงินพารวยได้ถือ ถ้าบางคนอาจจะสงสัยเนาะค่ะเนาะ ว่าถุงเงินพารวยคือได้ถือมีกระดาษแบบเหมือนอ่านเนาะค่ะ เพราะว่าถุงเงินพารวยเนาะค่ะ พาลูกดวงไหว้เยอะมาก แต่ละคนแก้ไขบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนแก้ไขบ่คือกันเนาะค่ะ บางคนติดขัดเรื่องความรักเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็ต้องให้วิธีแก้ไขอีกแบบหนึ่ง บางคนติดกรรมเนาะค่ะ ก็แก้ไขอีกชุดหนึ่ง บางคนซื้อเลขซื้อหวยบ่เคยถูกเลย ก็ต้องเอาอีกชุดหนึ่งไปแก้ไข คือวิธีแก้ไขของถุงเงินพารวยเป็น 10 20 ชุดที่ต้องแก้ไข แต่ละอย่างบ่คือกันเนาะค่ะ ถุงเงินพารวยบ่อยากให้พลาดคำเว้า ที่ถุงเงินพารวยจะพา FC เบิ่งเนาะค่ะ ว่าเว้าแบบใดเนาะค่ะ เพื่อมี FC สนใจและอยากจดคำเว้าเนาะค่ะ ก็เลยต้องได้ถือโพยถือสมุดเว้าเพื่อจะบ่ขาดตกบกพร่องเนาะค่ะ อาจจะรอเรืออักขระอาจจะบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถุงเงินพารวยจบแค่ ป.6 เนาะค่ะ ก็เลยอยากเว้าให้ FC เข้าใจเนาะค่ะเนาะ การเรียนหนังสือบ่ได้ว่าเรียนเก่ง แต่ว่า มีเส้นและมีความรู้ในโตของถุงเงินพารวยเองเนาะค่ะเพื่อ FC สงสัยเนาะค่ะก็เลยอยากจะเอามาอธิบายให้ฟังก่อนเนาะ เพราะว่าถุงเงินพารวยจะเป็นคนที่เว้าเร็วหน่อยนึงเนาะค่ะบางทีการเว้ามันอาจจะเฮ็ดให้ทุกคนอาจจะอยากหยุดคลิปและเพื่อจดอาจจะฟังบ่ทันเนาะค่ะก็เลยถือโพยอ่านให้ฮู้เลยเนาะค่ะเนาะว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าถุงเงินพารวยไหวเองเนาะค่ะก็จะเร็วเนาะค่ะก็จะเร็วก็เลยแบบเหมือนอัดคลิปให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าทำแบบนี้แบบนี้เนาะค่ะเนาะเอาค่ะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของสูตรบนตลอดชีพเนาะค่ะเนาะเป็นเลขหลายคู่เด้อค่ะ เลขสูตรบนตลอดชีพเนาะค่ะสูตรบนตลอดชีพนี่ถุงเงินพารวยเอามาลงนี่คือ ชุดนี้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าใส่ได้ตลอดชีพเนาะค่ะสูตรนี้ทำได้ตลอดชีพเด้อค่ะเด้อ เบิ้งได้ตลอดชีพเป็นสูตรบนเนาะค่ะเพิ่นว่าให้ไปเบิ้งย้อนหลังได้เนาะค่ะเนาะชุดนี้มาจากพี่เบิกทรัพย์นะคะก็ขอขอบคุณพี่เบิกทรัพย์นะคะที่ให้เอาตัวเลขมาลงเนาะค่ะเนาะ สูตรนี่เป็นสูตรตลอดชีพเพิ่นบอกว่าอยากเอามาแบ่งปันบ่ว่าเก็บไว้ไปกับบ่มีประโยชน์เพราะว่า ถามว่ามันเยอะบ่เนาะค่ะเยอะเด้อค่ะแต่เป็นสูตรบนนะคะ จังผู้ใดได้หลักสิบมาแม่นๆเนี่ยค่ะเอามาตัดได้เลยเพราะว่าเลขเพิ่นส่วนมากมาตรงไม่กลับ ตรงๆนะคะสูตรตลอดชีพตรงๆเด้อค่ะเด้อ ตรงๆนะคะบนนะคะ สูตรบนเนาะค่ะเนาะสูตรบนนะคะบนตรงๆเด้อค่ะ มีผิดเนาะค่ะเพิ่นย้อนหลังมาแล้วเพิ่นย้อนหลังมาทั้งเบิด9 งวดเนาะค่ะเข้ามาตรงๆทั้งเบิด9 งวดมีผิดที่เข้าโตกลับเนาะค่ะเนาะคือเพิ่นให้ มันออก663บ่ค่ะน่าจะประมาณนั้นเนาะค่ะผิดตัวนั้นเนาะค่ะลองไปย้อนหลังเบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดอยากรู้ก็ลองไปย้อนหลังเบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าย้อนหลังมันเข้าเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นแบบใดแต่ว่าอยากเอามาให้ FC ได้เบิ่ง ถ้าผู้ใดมักหลักใดจังซี่ค่ะได้หลัก10หลักใดมาตรงๆเนาะค่ะได้หลัก10หลักไหนมาตรงๆนะคะเอามาจับได้เลยเนาะค่ะเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ65เห็นบ่ค่ะ65เข้าตรงๆเลยถ้าผู้ใดได้หลักร้อยมาจับใส่665 3ตัวตรงเลยเด้อค่ะ แล้วก็ ที่ออก662เนาะค่ะเนาะในนี้62ก็มีเนาะค่ะย้อนหลังดูนะคะ62ก็มีเนาะค่ะเนาะ09ก็มี04ก็มีเนาะค่ะ สูตรนี้สูตรตลอดชีพลองเบิ่งนะคะผู้ใดได้หลักสิบมาแม่นๆหลักสิบนี่มาแน่นอนก็เอามาตัดได้ในชุดนี้เลยเนาะค่ะมันมีหลายคู่เนาะค่ะเนาะมีทั้งเบิด36บ่เนาะค่ะ มี 36 ชุดเนาะค่ะเนาะ มีทั้งเบิด 36 ชุดเนาะค่ะ เฮาได้หลักสิบแม่นๆ มาตัดออกได้เลย แต่ชุดนี้ใช้ได้ตลอดชีพนะคะ ถึงแม้ว่าในนี่ 65 ออกไปแล้ว ก็ยังใส่ได้ในนี่อีกคือเก่าเนาะค่ะ เฮาจะตัดออกก็ได้เนาะค่ะเนาะ ว่าตัวใดออกบนไปแล้ว เฮาก็ตัดออกตัดออกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าชุดนี้ใส่ได้ตลอดชีพเลยเด้อค่ะ ถุงเงินพารวยอยากเอามาให้ FC ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อยากเอามาแบ่งปันกันเนาะค่ะ จบคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ ก็อยากให้ผู้ใดมาเห็นเคล็ดลับดีๆ เนาะค่ะ อยากแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ แต่ทุกอย่างนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล บ่ว่ากันเนาะค่ะ คอมเมนต์ดีๆ เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ คอมเมนต์ดีๆ นะคะ คิดดีสิ่งดีๆ จะเกิดนะคะ จบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนโชคดีโชคดีนะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จและสมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ